JK โน๊ะสวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้ขอนำเสนอให้ชมเป็นบ้านสวนพร้อมที่ดิน 200 ตารางวานะคะ ไปภาคเหนือค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ คลิปนี้อยู่ที่ อำเภอสันกำแพงค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้มอแม่โจ้ค่ะตำบลหนองหานนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะทุกท่าน บ้านสวนพร้อมที่ดินขนาด 200 ตารางวานะคะ ราคา 2,490,000 บาท 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำในตัว มีห้องครัวและห้องน้ำนอก 1 ห้องนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ส่วนค่าโอนตามตกลงกันนะคะ น้ำประปาและไฟฟ้ามีครบค่ะ อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์ บนพื้นที่มีต้นไม้และผลไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ จึงทำให้บรรยากาศบนพื้นที่ร่มรื่น มีชานระเบียงด้วยนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ค่ะให้ตามภาพนะคะเฟอร์นิเจอร์ แอร์3เครื่องนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น แท้งน้ำ อยู่ใกล้มอแม่โจ้ 4 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้แหล่งร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆ ในรัศมี 2-4 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 15-20 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลสันทราย 4 กิโลเมตรค่ะ สนใจติดต่อนัดชมแปลงจริง หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อทักหาผู้ขายตามเบอร์โทร ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้ JK โน๊ะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ